ได้
มาเดียวกัน
ตัวเดียวกันพีพี
งั้น
เอ็ดดี้กันดำ
เจอกัน
ด่านเฮียอะไรเนี่ย
อื้อหือด่านนี้พาเราแหละ
ขอลองก่อนอ๋ออุ้ยชอบเลย อุ้ย sniper ใช่ป่าวะ
ใช่ ที่ขวาเล็ง ไปที่ขวาหาศัตรูแต่มันยิงไกลมั้ง
ใช่แล้ว อยู่ไหนวะ แต่กดชิปดูไม่ได้ เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ต้อง กดแท็บ ต้นอยู่ไหน บูทนิดเดียวเองอะ ต้นอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
ต้นอยู่ไหน
อยู่ไหน แล้วอยู่ตรงที่มีท่อ
ไม่รู้ ต้องถุย
<laughs> อยู่ไหนอะ
ขึ้นที่สูงดีกว่า
อ๋อได้ ไหนวะ
ต้นอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแมปก็เชื่อว่าจะแบบ มองกันไม่เห็นนะ
เฮ้ย
บอก
เฮ้ยเห็นแล้ว
เอ้ยโอ้ยไหนวะ
เอา
อ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ยยิงศูนย์เอือ
บัก เสร็จกู อ้ว
เอา อะไรอะไร เฮ้ยพุ่งกดพุ่งไม่ได้แหลก
บัก
อือ
เอาติด
วืดวืด
เนี่ย
ไอ เอาไม่โดน
เนี่ย
ครับ
เนี่ย เอ้ยเลยไหล โอ้ยแม่งไหลอุ้ย
แตก
ชิบหาย อุ้ย
เอา
บัก
ตูม
เอาไปแดกเอื้อ เอ้ย
ไปแล้ว
ไปหน่อย
อุ้ยหลังไอ้นี่เอือ
บัก
ไอ้โดนตี
ไหนอยู่ไหน อุ้ยตกใจโอ้ยตกใจแสงไฟฟ้าที่มันแมปมันเจ๊ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พัดสินหนูทองออนไลน์
เอา
เฮ้ย ไหนวะ ไหน
ไอ้ฟินเนี่ยตินหนูทอง
โอ้ yes sir เอ้ย บัก
เออ ไอ้นี่หลบหลังเสา
บัก
เอา
อุ้ย บัก บัก
เอา
วืด น้องก็
กิน
อุ้ยโดนด้วย
เอา
แม่งเกรียนอ่ะ
เอ้ยเสาหักตี
เอ้ยจะตายแล้วเออ แม่นยังวะไอ้เหี้ย
ขวาไปผมละ
ยิงไม่โดน อยู่ไหน
อะไร
แม่งอยากจะเป็นคนเห็นเราก่อนตลอดเลย
เฮ้ยแล้วโอ้
ไหนวะไม่ได้ดู ชิบหายแล้วเป้านิ่ง
ที่ขวาแล้วหา ที่ขวามันจะเด้งไปที่ศัตรูอะใคร
โอ้ยชัดเจนบักอ้าวผิดปืนบวก
โอ้ยไม่โดน อี
อุ้ยกูออกว่าตอนนี้ ออกรับกระสุนเลย บัก
เอาไปกิน ไอ้เบา ไอ้
เอาไปแดกไปเอ้ยเอาโดนก็โดน
แล้ว
เอาวืด วืด
เอา ไปดับ
กากนะฮะ อย่าว่ากัน <laughs> ที่ไหน
เอาไปมีแบงค์บีป่ะ
ไม่รู้มีแต่ได้แต่มันแรง4แต่แล้วก็ได้สุดๆก็ CR
เดี๋ยวเราไปเล่นแบงค์บีกันดีกว่าไม่ก็เอ
กูไม่มีแรง B อ๋อมีแรง B แต่ไม่ได้ที่สุ่มมา
อยู่ไหนวะ
นั่นดิ คลิกขวามันดูได้แค่มุมมองเดียวไงไม่ค่อยชอบ
ไอ้ขี้ขวาเราปล่อยอ่ะ ถ้ามันดูดไปตรงไหนอ่ะ นั่นแหละประตูอยู่ ไหนวะ จะหมดเวลาแล้ว หาไม่เจอเลย เฮ้ย
เอ้ย
เอา
บัก เอาคืนไปเอาเฮ้ยหนีทันอีก
ผมเราเยอะหมดเวลาแล้ว
อย่ามาสตออย่ามาสตอ
วิ่งไป อี ปาก วุด
คลิกสุดท้ายครับ พอเฮีย โลส
โอ้ยเยอะได้150
เอ้ยหายแล้ว assassin เจอ berserker อุ้ย
ทุก
แม่งมีเฮียอะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ยแม่งมีปืนด้วย เจ๋งแฟดโอ้โหโอ้โห berserker
ครับทำไมตัวกากาที่มันมี
โอ้ยเฮีย
ฟันแนล
อะไรวะไอ้เฮียเกรียน
มีฟันแนลแค่นั้น
ไอ้เกรียนไอ้เกรียนบูทไม่มี บูทหมดเอ้ยไอ้เกรียนว้า
เอาดอกไม้ไป
อุ้ยไอ้เหี้ยออกเอ้ย
ผมรักทุกคนจะ
โอ้ย assassin ตาย แม่งเกรียน
เสียงหลอกตัวแทนจากโยฟาน
โอ้ยเหี้ยกวนตีน อย่าให้ assassin ถือปืนนะเว้ย
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนมั่งโล่ง
จะส่งไปหาเธอ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเอากุหลาบไปเอากุหลาบไป
บัก บอง บอก
วะ
สองมันฟันนิดนึงตามอีก เอ้ยได้แล้วฮิต
โอ้ยโอ้โห
โดนไป อุ้ย เอ้ยนี่มันมีวิธีหลบบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีโดนยิงไปเรื่อยๆแหละดีละ เอ้ยอยู่ไหนวะเอ้ยหมดละ
เร็วครับเร็ว ตายไป อุ้ยชิบหายแบตหมด ปืนหมดด้วยโอ้โหมาใหม่เลย6 อัน รอบตัว
ปา พร้อมแล้ว ชิงก่อนดีกว่า เปลี่ยนมุมเห็นแล้ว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 
ตายตาย
ไปไปไปหมดไปหมด
เล็กเองดีกว่าเว้ย
เอากุหลาบไป
บึ้มเฮ้ยบึ้มกาก
กู
เฮ้ย อย่า assassin ถือมีดคู่นะเว้ย
ถือ
God speed นะเว้ยโอ้โหมาถึง
หัวจัดเอาไปเอาไปเอาไปหมด โดนโดน
แม่งเกรียนว่ะ อย่าให้กูได้บ้างนะ
เอากุหลาบไปเอากุหลาบไป
แม่งลนเลยบูทไม่ค่อยจะมี
กุหลาบไปจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเรามาเจอเรามาเจอแบบแมนๆดีกว่า
เอา
เรามาเจอแบบแมนๆดีกว่าอย่างเงี้ย
สายค้อนนะครับ
สายมีดนะครับมีดกับค้อนโดนค้อนทุบทีมีดก็เจ๊งเลยครับ
คุณก็สายค้อนนะครับ
โอ้ยเหี้ยมาถึงเปิดเลย เราเป้าไม่โดนอีกอ๋อมันระยะใกล้
เอาไป อะไรครับแค่ปืนกลของคุณ นับวิทชึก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 
ไอ้แม่งไม่โดนหลบไม่ทัน
อีกใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เอ้ยมึงตุย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยใคร น่าอัพตัวนี้วะน่าอัพอีกตัวหนึ่งเลย
เฮ้ย มึงตุย
เออเอา
โอ้โหไม่ก็ เอ้ยมึงตุยไอ้ assassin อ่ะเฮ้ยแม่ง ยิงนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว พลุเลยครับ
แทงเลย
สนามเละเลย
จะเล่นแรง A อีกรอบไหมครับหรือจะเล่นแรง S เลย
โอ้ยพ่องอ่ะ เฮ้ย
โอ้ ต้อง
โนบุยเล็ตเอ้ยบัก ไม่โดนเอ้ยยิงต่อ เอ้ยแลมโบ้แล้วโว้ยเอ้ยเอ้ยเออ
บัก มัน ร้อยเลย
20-8
ง่ายตรงไม่ต้องหากันเลย อยู่
มันโอ้โห อย่าให้มีอันติเนอะ อยู่ไหน กูไม่อยากเจอไอ้เหี้ยนั่นแล้ว
กันดั้มโรดสุดยอด
อยู่ไหนวะ
อันนะครับ เดี๋ยวลุงเรากลับละให้อัดก่อนเลยอ่ะไงก็ชนะละ
ให้อัดแต่มึงปล่อยฟันเนียวมาเนี่ยไอ้สัตว์เลย
อ้าวผมไม่ชนะเหรอจ๊ะ
ให้อัดแต่ปล่อยฟันไอ้นั่นไว้ โอ้โห
หลาบ
เขา
แจม
รู้ว่าต้องยิงหัวถึงคิติคอล